คลิปนี้ค่ะแอนพาเพื่อนๆนะคะมาส่องโมเมนต์ของน้องลิซ่าค่ะสำหรับงาน Amazing Thailand Ambassador Exclusive Night ซึ่งจะขอเมาส์มอยก็จะเป็นคลิปที่ได้มาเนาะแต่ว่าโอ้โหเพื่อนๆมันมีเยอะมากสำหรับโมเมนต์ของน้องลิซ่านะคะเนื่องจากว่าเป็นงานไทยด้วยสื่อเข้าไปเยอะมากแต่นั่นเลยค่ะเป็นงานปิดที่ไม่ปิดเลยค่ะแม่หวีดจนไม่ทันนะคะหวีดจนไม่ไหวกันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมโมเมนต์ของน้องลิซ่านะคะตั้งแต่ตอนที่เต้าลิสนะเดินเข้ามาในงานซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีคลิปอยู่ที่เป็นคลิปแรกที่พวกเราหวีดๆกันนะคะพี่แดนนิสก็กระโปรงสีทองลิซ่าก็กระโปรงสีทองมองไกลๆแล้วแบบทองไหนเนี่ยตอนเดินมาจากท่าเรือนะคะเรียกได้ว่าเจ้าหญิงสุดๆค่ะเอาไปเลยคำว่า Amazing Thailand X LISA นะคะก็เดินมาพี่แนนนิสก็ดูแลน้องลิซ่าอยู่นั่นเองสวยสง่ามากๆมาแต่ไกลค่ะเพื่อนๆแล้วก็จังหวะที่น้องลิซ่านะคะเดินเพื่อที่จะแบบว่าเตรียมตัวนะคะผ่านประตูนั่นเองเนาะก็จะเป็นประตูของวัดอรุณใช่ไหมคะเรียกได้ว่าสวยมากสวยแบบตะโกนสวยแบบน่ารักนะคะผมก็น่ารักแอดชอบนะซึ่งรอบนี้นะคะคนที่ทำผมให้กับน้องลิซ่าก็คือพี่ใหม่ที่เคยทำลุคของน้องลิซ่าที่จะเป็นลุควันเกิดนะคะเพื่อนๆที่จะเป็นโบแดงใหญ่ๆนะคนเดิมคนดีคนเดียวคนนี้จ้าทำให้กับน้องลิซ่าเนาะซึ่งคลิปก็อาจจะไม่ได้เรียงลำดับนะเพื่อนๆต้องกราบขออภัยด้วยเด้อเพราะว่ารวบรวมมาจริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ที่น้องลิซ่านะคะโบกมือบ๊ายบายพี่ๆแฟนคลับแหละแล้วก็คนที่อยู่ในงานจังหวะเดินพรมแดงค่ะอันนี้ดูเหมือนว่าจะอยู่ข้างนอกนิดนึงเนาะเพลิดมากมายลูกสาวก็เดินพรมนะคะไปพี่แนนนิสของเราก็ถ่ายน้องลิซ่าไปนี่ค่ะจังหวะนี้เพื่อนๆด้านหลังน้องลิซ่าก็จะเป็นที่ป้ายที่แฟนๆเนี่ยมีการถ่ายกันมาเนาะแล้วก็มาขิงกันว่าอุ๊ยน้องลิซ่าตาม ad โฆษณาต่างๆในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั่นเองนะคะตอนที่น้องลิซ่าหันมานะคะตรงหน้า backdrop คือสวยมากทุกคนจังหวะตกหลุมรักสุดๆเลยมุมนี้คือกะเอาตุยทรงผมนี้นะคะไม่จมไม่หายแต่ว่าแอนก็ไปอ่านเนาะกระแสเกี่ยวกับที่น้องลิซ่าออกงานครั้งนี้นะคะทั้ง Facebook อะไรแบบนี้ Facebook นี่จะพูดไปคนละอย่างกับ Twitter นะกับ X นะคะคือ Facebook เขาจะวิจารณ์แบบตรงมากๆนะบางคนก็บอกไม่ชอบบางคนก็บอกชอบนะคะบอกลิซ่าแบกชุดโน่นนี่นั่นก็ว่าไปแต่เพื่อนๆคะนี่คือที่สุดของตัวแทน Land of Smile กำลังเดินมาที่พรมแดงแล้วจ้าเรียกได้ว่ากิริยามารยาทนะคะตอนที่เราเดิน Victoria's Secret ก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้ตอนนี้เราอยู่ใน part การที่จะมาเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะน้องลิซ่าก็ส่งต่อความเป็นไทยแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยอันนี้เนี่ยเป็นการเดินพรมแดงนะคะสวยมากสวยอลังการค่ะเพื่อนๆก่อนที่จะเข้า backdrop ใดๆก็สวยงามมากหน้าคือดีไม่ได้ถม makeup แต่อย่างใดโชว์ใบหน้าสวยๆของน้องลิซ่าแล้วก็มันจะมีรูปภาพด้วยเนาะตอนที่น้องลิซ่าเดินเข้างานมานะคะพี่แนนนิสก็ดูแลอยู่นี่ไงถึงบอกว่างงเพราะว่าโทนสีเหมือนกันนะคะน่าจะผ้าเยอะใช่ไหมคะคุณพี่เพราะว่าเห็นตัดให้น้องโรร่าด้วยนะคะแล้วก็พี่แนนนิสก็ใส่กระโปรงสุดเก๋มาเลยน้องลิซ่าสวยมากจริงๆค่ะแล้วก็ด้านในงานนะคะ super support คือหมามี่ของเรานั่นเองนะคะหมามี่กำลังทักทายผู้คนในงานค่ะอันนี้คุณแม่คือลงภาพแล้วกับน้องลิซ่าแบบสวยมากคุณแม่สวยมากลิซ่าสวยได้คุณแม่จริงๆอ่ะแล้วก็มีโมเมนต์นะคะที่ด้านหน้า backdrop นี่จะจากพี่ๆสื่อเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆน้องลิซ่าสวยมากบางคลิปก็จะรวมหลากหลายศิลปินนะคะน้องลิซ่าก็เดินเข้ามาที่หน้า backdrop อย่างที่กล่าวไปว่า มุมกล้องของทางทททเนี่ยค่ะตอนที่เดินตามถ่ายน้องลิซ่าเนี่ยมันจะเป็นแค่คลิปที่จากพี่ๆที่เขาอยู่ในงานถ่ายน้องลิซ่าแล้วก็ซูมได้ประมาณนี้เนาะที่น้องลิซ่าเดินวนๆรอบๆเนี่ยจะเป็นกล้องของทางทททนั่นเองนะคะน้องลิซ่าสวยมากทุกคนแบบว่าน่ารักอะยิ่งเป็นกล้องจากสื่อนะคะยิ่งสวยอลังการมากๆเลยซึ่งอันนี้ก็เยอะมากๆนะคะคลิปที่น้องลิซ่าเดินนะเดี๋ยวจะเก็บรวบรวมมาให้ชมแล้วกันนะคะในท้ายคลิปแล้วกันเพื่อนๆในส่วนที่แอดประกอบไปแล้วก็ที่เหลือที่มันไม่เป็นไปตามเสียงนะคะที่เหลือๆอยู่เพราะว่าเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวน้องลิซ่าจะไปงานใหม่แล้วนะคะแอดก็อยากจะรวบรวมไว้ประมาณนั้นทีนี้ค่ะจะเป็น part ตอนที่อยู่บนสะพานตอนเปิดงานช่วง talk กับพี่ลูกกอล์ฟนะคะบนเวทีค่ะก็สวยงามมากไม่ได้เรียงลำดับเด้อเดี๋ยวเขาก็จะมีช่วงถ่ายภาพกันใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงถ่ายภาพสวยสีทองอร่ามท่ามกลางหนุ่มรูปงามนะจ๊ะน้องลิซ่าขวามือคุณถาปณีผู้ว่าทททของเราพี่กราฟพี่บลูนะคะพี่วินสวยมากค่ะแล้วก็จังหวะนี้นะคะเป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดของวันนี้เลยใช่ไหมคะแม่ๆพี่ลูกกอล์ฟค่ะก็มีการแซวอารมณ์แบบว่าเดี๋ยวถ้ามันเสียงดังไปเนี่ยเราค่อยบอกทางไว้ว่าเสียงมาจากเรือนะคะ <laughs> ไม่น่าใช่ค่ะพี่ลูกกอล์ฟบอกว่าที่รับงานวันนี้ก็เพราะว่าน้องลิซ่าใช่ไหมคะแล้วก็ไม่คิดว่าจะจัดที่วัดเนาะโอ้ยเอ็นดู
ให้น้องลิซ่านะคะถ่ายภาพนิดนึงใครอยากถ่ายภาพตอนนี้นะฮะถ่ายภาพได้เลยนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ภาพจ้ะ เอาละฮะใครอยากถ่ายภาพฮะ
แล้วก็น้องลิซ่าก็มีการเผยเหตุผลที่น้องลิซ่ารับงานเป็น Ambassador นะคะน้องภูมิใจในความเป็นไทยมากๆอยากให้บางคนนะคะใจดีกับน้องลิซ่าเยอะๆค่ะทุกคนน้องคือความภาคภูมิใจจริงๆนี่คือคำตอบสุดน่ารักกระดุกกระดิกของต้าลิสุดๆเลย
นี้ให้มาเป็น Amazing Thailand Ambassador รู้สึกดีใจขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติ มาก ๆ เลยค่ะ ก็เลยอยากจะ ใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอ Amazing Thailand ในมุมมองใหม่ ๆ ร่วมกับททท <laughs> เพื่อที่จะได้สนับสนุน <laughs> ในการท่องเที่ยวประเทศไทยให้มันไปไกลยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ซึ่งปีนี้มีอะไรให้เราแบบว่านะคะตบมือกับคำตอบของน้อง
แล้วก็มีโมเมนต์นะคะตอนที่น้องลิซ่าขึ้นไปเปิดงานค่ะที่จะเป็นสะพานแล้วก็เวทีที่เขาจัดอยู่นะคะก็สวยมากๆสวยอลังการขั้นสุดเลยนะจ๊ะซึ่งก็มีคนพูดเกี่ยวกับเรื่องชุดของน้องลิซ่าเนาะเขาก็บอกว่าส่วนตัวนะชอบแบบว่าถ้าน้องลิซ่าเอาคลุมออกมาด้านนอกนะมันจะสวยกว่าหรือเปล่านะคะซึ่งตอนที่น้องลิซ่าถ่ายมาก็คือต้องไปดูที่ IG นั่นเองนะลูกสาวมีการลงรูปภาพแล้วนะคะก็จะเป็นโมเมนต์น้องลิซ่าถอดคลุมออกไปก็สวยสง่ามากๆแล้วก็มายืนอยู่ center นะคะท่ามกลางคนเดียวทททคือเขาทำถึงเกินเนาะเพื่อนๆเนาะซีนเปิดตัวก็เดินข้ามสะพานลอยฟ้านะคะแล้วก็จุดพลุอลังการไปเลยสิน้องลิซ่าสวยสง่ามากๆค่ะแบบว่าตอนแรกคือรอดูอยู่ว่าทททจะทำถึงหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นการปล่อยแคมเปญกันในอีใช่ปะเฮ้ยปรากฏว่าเขาก็ทำถึงในเวอร์ชั่นของเขานะคะนี่ค่ะบรรยากาศตอนที่เขามีการจุดพลุอลังการมากนะน้องลิซ่าก็แบบบอกว่าตอนเดินไปถึงกับน้ำตาไหลนะคะไม่รู้ว่า part ไหนที่น้องลิซ่าน้ำตาไหล แต่ว่าตอนที่น้องลิซ่ามีการสัมภาษณ์กับคุณถาบดีเนี่ยน้องมีการมองขึ้นไปด้านบนน่าจะหมายถึงช่วงที่เดินอันนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่ามันสวยงามมากจริงๆมันจะประกอบไปด้วยพลุโน่นนี่นั่นฉากหลังก็จะเป็นวัดอรุณนะคะสะพานโอ้โหสวยงามมากจริงๆค่ะคือถ้าส่วนตัวเนาะถ้าเราได้เป็น ambassador นะคะแล้วก็มาเจองานที่สวยอลังการแบบนี้เพื่อเราอ่ะเพื่อนๆมันปลื้มนะคะน้องลิซ่าน่ารักมากมายแต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะลิซ่าตอบตกลงรับงานนี้คือเลิศปังมากๆนะจ๊ะคือแบบออกงานเดี่ยวแล้วลูกสาวก็รันวงการรัวๆนะคะจะไทยต่างประเทศลูกสาวก็จัดได้เลยนะจ้างลิซ่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศหนักมากแล้วก็บนเวทีค่ะก็คือมีการเม้าท์มอยสนทนากันนะคะคือพี่ลูกกอล์ฟของเราก็ขอชื่นชมค่ะพี่เขาเตรียมตัวมาดีมากๆชอบที่มีการยก character ในอัลบั้ม Alter Ego นะคะมาน้อง Roxy Sunny Kiki ต่างๆของน้องลิซ่านะคะแล้วพี่เขาก็ถามนี่เลยว่าอยากไปที่ไหนโน่นนี่นั่นถ้าหากว่าไม่ใช่อยู่ใน VCR ให้น้องลิซ่าเลือกมาหนึ่งที่น้องลิซ่าก็น่ารักค่ะมีการโปรโมทประเทศมีการโปรโมทบุรีรัมย์ลูกชิ้นยืนกินของเราด้วยนะคะแบบนี้คือหลงรักแล้วหลงรักอีกแล้วก็น้องลิซ่าก็มีการแนะนำตัวนะคะน่ารักมากลิซ่ายิ้มสวยแล้วก็ Hi everyone I'm Lisa แบบที่แนะนำตัวบนเวทีคอนเสิร์ตเลยค่ะโอ้โหแล้วเพื่อนๆดูเสียงกรี๊ดพี่แฟนคลับนะลิซ่าก็มีการเมาส์มอยนะคะเที่ยวแบบ Alter Ego ปะล่ะคะ มีการเมาส์มอยเกี่ยวกับความรู้สึกสมมุติว่าเป็นการเที่ยวแบบ Alter Ego ตัวละครนั้นๆเนี่ยมันก็จะเป็นคำถามว่าอ่ะตัวละครของน้องลิซ่า Alter Ego เนี่ยควรไปที่ไหนถ้าหากว่าไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ยจะเหมาะกับอะไรใช่ปะรู้สึกว่าไปได้หมดเลยค่ะต่อให้น้องวิกซี่นะคะจะเข้าวัดฟังธรรมก็ได้ค่ะพี่ลูกกอล์ฟเอ็นดูค่ะเดี๋ยวเราตามมาฟังบทสนทนา
คำถามที่พี่ได้มาจากลิลลี่จำนวนมาก
อุ้ย
น้องแค่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเรามาแบบ
อ๋อ
feel all the feelings แล้วน้องต้องการเสนอการท่องเที่ยวไทยในแบบใหม่จริงๆ
อืม
นะ ถ้าห้าสาว Alter Ego
<laughs>
มาเที่ยวไทย เขาจะทำกิจกรรมเหล่านี้ใช่หรือไม่ใช่ แค่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ เอาแค่นี้เลยนะ
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวน้องตอบคำถามที่
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พี่ให้นะคะ Roxy ค่ะ ถ้าเป็น Roxy มาเที่ยวไทย Roxy อาจจะไปเดิน เยาวราชค่ะ แล้วก็พูดว่าโปรดมาเที่ยวที่ประเทศของฉัน ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
อ่ะ
ก็ได้นะคะใช่ใช่
ถ้าเป็นซันนี่
ค่ะ
ซันนี่ก็อาจจะแบบไปเที่ยวตามแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นพวกทะเลหรือไม่ก็ไปอยู่ตาม บาร์ลับในกทม
อือหือ
ใช่หรือไม่ใช่
ซันนี่หรือเปล่าคะ
ซันนี่ค่ะ
อ่า อ่า
I can be wrong, just yes or no.
Yes.
Okay, perhaps or perhaps.
Yeah.
Okay, now กิกี้ค่ะ
Kiki.
กิ
Yeah.
กี้อาจจะทำสะพานโค้งอยู่สักที่หนึ่งใน <laughs> นะเป็นไปได้ไหม
Whoa. Kiki.
ในสถานที่ที่แบบว่าในจาก New Woman กิกี้นี่ใช่ไหมจาก New Woman ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะที่มีท่าอย่างนั้นเขาอาจจะไป
เขา อาจจะไม่ crazy ขนาดนั้น
Okay,
แต่ว่า maybe
so perhaps
ได้ perhaps
okay. Speedy อาจจะนั่งรถตุ๊กๆไปเรื่อยๆ
โอ้ จะออกมาราคาเท่าไหร่
เออ
ไม่รู้แต่ว่าใช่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 
โอเค ส่วนวิกซี่
Big C ค่ะ
อาจจะต่อราคากับแม่ค้าอยู่ แล้ว fierce เลย
โดยแบบ fierce
อ่ะเป็น
อันนั้น for sure
โอเค
for sure Vixi will do that
อ่ะคราวนี้ถ้ากลับมาที่น้องลิซ่าบ้าง ตัวน้องเองล่ะ
ค่ะ
น้องคิดว่าน้องจะเสนอการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ออกมายังไง
เสนอการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่เหรอคะ
เราได้แรงบันดาลใจไปจาก 5 สาว Alter Ego ไปแล้วเป็นน้องลิซ่า
มุมมองของหนู คือหนูมีความรู้สึกว่า ประเทศไทยเราเนี่ยบ้านเราอะไม่ได้ มีแค่สถานที่สวยๆอย่างเดียวไม่ได้มีแค่อาหารที่อร่อยที่ให้นึกถึงได้อย่างเดียวแต่มันมีความรู้สึกที่มีรู้สึก อบอุ่น happy ทุกครั้งที่ได้มาที่ประเทศไทยแล้วหนูรู้สึกว่า อันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่ touch ของคนที่มาเที่ยวที่ประเทศไทย แล้วมันทำให้การท่องเที่ยวมันมีความหมายขึ้นมามากกว่าเดิมอะค่ะ ด้วยความที่คนไทยเป็นคนกันเอง <laughs> แล้วรอยยิ้มของคนไทยมันเป็นอะไรที่ตรึงใจมากๆ
เนี่ยแหละค่ะคือเสน่ห์จริงๆ
ใช่
ตรงนี้คือเสน่ห์ของความเป็นไทย Thainess จริงๆค่ะ
เมื่อกี้จากใน TVC ค่ะท่านขามี
ก็ได้นะคะใช่ใช่
ถ้าเป็นซันนี่
ค่ะ
ซันนี่ก็อาจจะแบบไปเที่ยวตามแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นพวกทะเลหรือไม่ก็ไปอยู่ตาม
อืม
บาร์ลับในกทม
อือหือ
ใช่หรือไม่ใช่
ซันนี่หรือเปล่าคะ
ซันนี่ค่ะ
อ่า อ่า
I can be wrong, just yes or no.
Yes.
Okay, perhaps or perhaps.
Yeah.
Okay, now กิกี้ค่ะ
Kiki.
กิ
Yeah.
กี้อาจจะทำสะพานโค้งอยู่สักที่หนึ่งใน
Whoa.
เป็นไปได้ไหม
Kiki.
ในสถานที่ที่แบบว่าในจาก New Woman กิกี้นี่ใช่ไหมจาก New Woman ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะที่มีท่าอย่างนั้นเขาอาจจะไป
เขาอาจจะไม่ crazy ขนาดนั้นแต่ว่า
โอเค
maybe
May so perhaps
ใช่ perhaps
okay Speedy อาจจะนั่งรถตุกๆไปเรื่อยๆ
โอ้ จะออกมาราคาเท่าไหร่
เออ
ไม่รู้แต่ว่าใช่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 
โอเค ส่วนวิกซี่
Big C ค่ะ
อาจจะต่อราคากับแม่ค้าอยู่ แล้ว fierce เลย
โดยแบบ fierce
อ่ะเป็น
อันนั้น for sure
โอเค
for sure Vixi will do that
อ่ะคราวนี้ถ้ากลับมาที่น้องลิซ่าบ้าง ตัวน้องเองล่ะ
ค่ะ
น้องคิดว่าน้องจะเสนอการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ออกมายังไง
เสนอการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่เหรอคะ เอิ่ม
อันนี้ก็เป็นเฟรมทองคำนะคะ การกล่าวต่างๆ น้องบลูกล่าวโน่นนี่นั่นเนาะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของเรานะคะน้องลิซ่าก็เมาส์มอยไปกับคุณถาปณีค่ะ แล้วก็ผู้ว่าทททของเราก็มีการพูดถึงลิซ่าเอฟเฟกนะคะ ทะเลบัวแดง
คะหนึ่งก็คือในวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเลบัวแดง <laughs> ทะเลบัวแดงสูงสุดเป็นประวัติการณ์
ทุกคนตบมือได้เลย อันนี้มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะ
แล้วก็พี่ลูกกอล์ฟบอกว่าพี่ลูกกอล์ฟตื่นเต้นค่ะเพราะว่ามีแฟนคลับน้องลิซ่าเอาลาบูบูเข้าไป
ก่อนจะเข้าคำถามน้องลิซ่าตอนนี้หายตื่นเต้นยัง
ยังเลยค่ะ
นิดนึงคือตอนนี้จริงพี่ตื่นเต้นกว่าเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
มีแฟนคลับน้องอะเอาลาบูบูเข้ามาเยอะมาก
ว้าย
และเห็นไหมแล้วพี่ก็บอกทีมเห็นไงพี่ก็บอกทีมงานว่าทีมงานขาเอาไปซ่อนก่อนกลัวน้องวิ่งลงจากเวทีไปเอาลาบูบูนะคะอ่ะ
ไหน
แล้วก็จะเป็นโมเมนต์บรรยากาศจุดพลุนะคะ อันนี้จากพี่ๆที่เขาเข้าไปถ่ายค่ะ อลังการมาก อันนี้คือถ่ายออกมาจากระยะไกลอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Amazing จริงๆ คือหลายคนน่าจะไปปักหลักเรือแล้วก็ฝั่งต่างๆ รอดูพลุกันเยอะใช่ไหมคะ ใครที่แบบลงเรือพร้อมกันโน่นนี่นั่น หรือว่าได้จังหวะที่มันพร้อมๆกันที่จะเป็นรอบที่เขามีการจัดงานเนี่ยโคตรโชคดีเลยนะแม่ เพราะว่ามันเห็นกันทั่วแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะเรียกได้ว่าดีงามมากๆค่ะทุกคน นี่นะคะลิซ่า brand ambassador คนสวยที่น่ารักน่าเอ็นดูจบครบในหนึ่งเดียว น่ารักไหมคะ
LISA LALISA มาเรามา ทุกคน จุดนี้ So good to see you anyway โอเค เอาละศัพท์ในภาษาไทยในพจนานุกรมของเราที่ปังๆ ดึงออกมาใช้ในวันนี้ให้หมดเลยนะฮะ
แล้วก็น้องวินก็มีการพูดเชิญมารอบนี้ก็คือในฐานะ Friend of Amazing Thailand ใช่ไหมคะ ก็มาเป็นเกียรติในค่ำคืนแห่งนี้ด้วยก็จะเป็นภาพรวมในช่วง talk นะคะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะเพราะว่าน้องลิซ่าเดินเข้ามาเดิน walk walk วนไปใช่ปะแล้วก็มีการมาถ่ายภาพหน้า backdrop ต่างๆ แล้วก็จะเป็นช่วงเปิดงานแล้วเปิดตัวโฆษณาด้วยนะคะ น้องลิซ่าก็ขึ้นมา talk กับพี่ลูกกอล์ฟโมเมนต์มันก็จะซ้ำๆเดิมๆประมาณนี้นะคะ แต่ว่าที่ชื่นใจมากๆ ก็จะเป็นสำหรับแอนน้องก็จะเป็นเหตุผลที่น้องลิซ่ารับงานนี้ แล้วก็คุณถาปนีผู้ว่าทททของเราก็ยืนยันว่าลิซ่าเอฟเฟกเนี่ยได้สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการรอบๆนะคะ ทะเลบัวแดงหรือว่านักท่องเที่ยวนี่เข้าไปเที่ยวแบบจำนวนมากเป็นประวัติการเลย อันนี้คือเขาเป็นการยืนยันนะคะ ของแท้จริงแท้แน่นอน แล้วก็บนเวทีน้องก็มีมารยาทกิริยามารยาทงามมากทุกคนน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ คือผู้ว่าทททเนี่ยพี่เขาก็บอกว่าพี่เขาก็กล่าวชื่นชมน้องลิซ่าเนาะแล้วก็สามหนุ่มของเราวินบลูกลับนะคะ เพียงแต่ว่าโอ๊ตโมเมนต์มันเยอะมากแอดก็เลยไม่ค่อยได้หวีดโมเมนต์เท่าไหร่นะคะสำหรับพี่ๆศิลปินท่านอื่นๆต้องกราบขออภัยด้วย เพราะว่าคลิปน้องลิซ่าคือเยอะมากจริงหวีดลูกสาวไปก่อนเด้อนี่ค่ะน้องลิซ่าของเราก็มีการพูดถึงลูกชิ้นยืนกินด้วยเนาะยังไม่ลืมบ้านเกิดนะคะ ก็อยากกินลูกชิ้นยืนกินอยู่เหมือนเดิม พอรู้ว่าวันนี้ทีมงานไม่ได้เตรียมมาก็อาการแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเป็นตุ๊กตาของแม่ๆที่สุดเลย
สถานที่ท่องเที่ยวแบบหนึ่งที่ที่ถ้า ไม่ได้อยู่ใน TVC แต่น้องลิซ่าเนี่ยอาจจะอยากแนะนำให้คนไปลองเที่ยวดู หนึ่งที่
ที่ไม่ได้อยู่ใน
ที่ไม่ได้อยู่ใน TVC อ่า
บ้านเกิดหนูก็ได้ค่ะบุรีรัมย์
อ่า
ใช่บุรีรัมย์ลูกชิ้นยืนกินอร่อยมาก อร่อยมากๆเอ้ยพูดแล้วหนูก็อยากกิน
อันเนี้ย
ใช่
พี่มีไหมคะเนี่ยลูกชิ้นยืน
วันนี้ทีมไม่ได้ตัดมาวันนี้ไม่มีค่ะ
วันนี้ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่ได้เตรียมไว้
ใช่แต่ว่าเนี่ยอ่ะเมื่อเรา
อันนี้ค่ะก็จะเป็นโมเมนต์แบบพี่ลูกกอล์ฟถามเรื่องถ้าสาว Alter Ego มาเที่ยวไทยจะเป็นอย่างไรนะคะน้องลิซ่าก็เมาส์ไปก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
การท่องเที่ยวไทยในแบบใหม่จริงๆ
อืม
นะ ถ้าห้าสาว Alter Ego มาเที่ยวไทย เขาจะทำกิจกรรมเหล่านี้ใช่หรือไม่ใช่ แค่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ เอาแค่นี้เลยนะ
อ๋อโอเค
แล้วเดี๋ยวน้องตอบคำถามที่
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พี่ให้นะคะ ร็อกซี่ค่ะ ถ้าเป็นร็อกซี่มาเที่ยวไทยร็อกซี่อาจจะไปเดินเยาวราชค่ะ แล้วก็พูดว่าโปรดมาเที่ยวที่ประเทศของฉัน ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
อ่ะ
ก็ได้นะคะใช่ใช่
ถ้าเป็นซันนี่
ค่ะ
ซันนี่ก็อาจจะแบบไปเที่ยวตามแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นพวกทะเลหรือไม่ก็ไปอยู่ตามบาร์ลับในกทม
อือหือ
ใช่หรือไม่ใช่
ซันนี่หรือเปล่าคะ
ซันนี่ค่ะ
อ่า อ่า
I can be wrong, just yes or no.
yes
Okay, perhaps or perhaps.
yeah
Okay, now กิกี้ค่ะ
Kiki
กิ
yeah
กี้อาจจะทำสะพานโค้งอยู่สักที่หนึ่งใน <laughs> นะเป็นไปได้ไหม
Whoa Kiki
ในสถานที่ที่แบบว่าในจาก New Woman กิกี้นี่ใช่ไหมจาก New Woman ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะที่มีท่าอย่างนั้นเขาอาจจะไป
เขาอาจจะไม่ crazy ขนาดนั้นแต่ว่า
โอเค
maybe
so perhaps
ได้ perhaps
okay Speedy อาจจะนั่งรถตุ๊กๆไปเรื่อยๆ
โอ้ จะออกมาราคาเท่าไหร่
เออ
ไม่รู้เออแต่ว่าใช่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 
โอเค ส่วนวิกซี่
บิ๊กซีค่ะ
อาจจะต่อราคากับแม่ค้าอยู่ แล้ว fierce เลย
โดยแบบ fierce
อ่ะเป็น
อันนั้น for sure
โอเค
for sure Vixi will do that
อ่ะคราวนี้ถ้ากลับมาที่น้องลิซ่าบ้าง ตัวน้องเองล่ะ
ค่ะ
น้องคิดว่าน้องจะเสนอการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่ออกมายังไง
เสนอการท่องเที่ยวในมุมมองใหม่เหรอคะ อืม
เราได้แรงบันดาลใจไปจาก 5 สาว Alter Ego ไปแล้ว ถ้าเป็นน้องลิซ่า
มุมมองของหนู คือหนูมีความรู้สึกว่าประเทศไทยเราเนี่ยบ้านเราอะไม่ได้มีแค่สถานที่สวยๆอย่างเดียวไม่ได้มีแค่อาหารที่อร่อยที่ให้นึกถึงได้อย่างเดียวแต่มันมีความรู้สึกที่มีรู้สึกอบอุ่น happy ทุกครั้งที่ได้มาที่ประเทศไทยแล้วหนูรู้สึกว่าอันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่ touch ของคนที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วมันทำให้การท่องเที่ยวมันมีความหมายขึ้นมามากกว่าเดิมอะค่ะด้วยความที่คนไทยเป็นคนกันเอง <laughs> แล้วรอยยิ้มของคนไทยมันเป็นอะไรที่ตรึงใจมากๆ
เนี่ยแหละค่ะคือเสน่ห์จริงๆนี่คือเสน่ห์ของความเป็นไทย
ใช่
Thainess จริงๆค่ะ
เมื่อกี้จากใน TVC ค่ะท่านขามี
แล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ พอเสร็จสิ้นภารกิจน้องลิซ่าของเราก็กลับโดยเรือนะจ๊ะน้องลิซ่าของเราไปดินเนอร์กับคุณแม่แล้วก็ทีมของน้องบนเรือ ซึ่ง Amazing Thailand เนี่ยเขามีการจัดให้โดยเฉพาะเลยนะคะ ทีมน้องลิซ่าไปกันหมดเลยเรียกได้ว่าบรรยากาศดีมากๆ ซึ่งเจ้าของธุรกิจที่ทั้งดูแลเรื่องอาหารแล้วก็มีเรือให้เช่านี่ค่ะเขามีการมาลงแล้วก็จะเป็นพวกมาการองอะไรต่างๆสีขาวนะคะเรียกได้ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ทุกคนส่วนมากก็จะเป็นโมเมนต์ซ้ำๆเดิมๆแล้วกันนะจ๊ะก็นำมาฝากกันค่ะ เป็นความภาคภูมิใจนะคะของประเทศไทยจริงๆค่ะน้องลิซ่าซึ่งน้องเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ตามคอนเซปต์เลยน้องก็อยากจะนำเสนอประเทศไทยนะคะ ในมุมมองใหม่ๆอะไรแบบนั้นก็ปังนะ จะพูดถึงพิธีกรเอ็กก็ชอบนะ พี่ลูกกอล์ฟนะคะทุกคนพี่เขาอ่ะโอเคเขาอาจจะมีสคริปต์โน่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าแอดรู้สึกว่าพี่เขามีความทันสมัยสมกับ Amazing เลยนะ อย่าง Amazing Thailand นะคะแอดว่าเหมาะมากๆในการนำเสนอรูปแบบใหม่ แล้วก็ละลายพฤติกรรมน้องลิซ่าเวลาพูดบนเวทีสนุกสนานจะตาย น่ารักมากมายค่ะ ก็เก็บโมเมนต์มาฝากซึ่งท้ายคลิปนี้นะคะ ก็จะมีคลิปประกอบมาให้ได้ชมกันนะคะ มันจะเป็นซ้ำๆเดิมๆแหละโมเมนต์ต่างๆนะคะ เพราะว่ามันมีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นนะในงานเปิดตัวงานงานหนึ่งจ้า น้องลิซ่าจะ run งานต่อแล้วค่ะทุกคนต้องรีบบิดนะคะ น้องลิซ่าเก่งมากสวยงามมากสง่างามเป็นที่สุด ดังนั้นซึ่งคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเมาส์มอยหอยสังค่ะตกบกพร่องไปต้องกราบขออภัยด้วยนะคะแม่ๆแต่ว่าคลิปประกอบท้ายคลิปอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเก็บมาให้ได้ชมกันค่ะน้องลิซ่าน่ารักมากเป็นความ Amazing Thailand จริงๆ จากนั้นนะคะ ก็รอติดตาม ad โฆษณาของเต้าลีได้เลย แล้วก็ปักหมุดเลยค่ะสถานที่ที่เพื่อนๆนะคะ อยากจะตามรอยน้องลิซ่า
พี่มีเรื่องจะขอจริงๆคำถามเลยหลายอัน แต่ว่าพี่ขอใช้สิทธิ์ในการพูดขาดได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ๋อ
น้องอนุญาตพี่ไหมเพราะว่าในสคริปต์อะให้พี่พูดครับตลอดเลย ทางจริงๆ ทุกคนทีมงานบอกว่าลูกครับต้องพูดครับวันนี้น้องน้องอนุญาตพี่ไหมคะพี่พูดขาได้ไหมคะ
Of course.
Thank you. Oh my God.
You're welcome. Please.
Such a huge relief. เอาล่ะ น้องลิซ่าค่ะ
ค่ะ
คำตอบก่อนจะเข้าคำถามน้องลิซ่าตอนนี้หายตื่นเต้นยัง
ยังเลยค่ะ
นิดนึงคือตอนนี้จริงๆพี่ตื่นเต้นกว่าเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
มีแฟนคลับน้องอะเอาลาบูบูเข้ามาเยอะมาก
ว้าย
และเห็นไหมแล้วพี่ก็บอกทีมเห็นไงพี่ก็บอกทีมงานว่าทีมงานขาเอาไปซ่อนก่อนกลัวน้องวิ่งลงจากเวทีไปเอาลาบูบูนะคะอ่ะ
ไหน
ผ่านมามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเลบัวแดง <laughs> ทะเลบัวแดงสูงสุดเป็นประวัติการณ์
ทุกคนตบมือได้เลย อันนี้มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะ
ยิ่งใหญ่ที่สองก็คือรายได้ที่ชุมชนและคนที่ประกอบการ บริเวณรอบสถานทะเลบัวแดงเนี่ย ได้รายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกัน อันนี้แหละค่ะ มันก็คือ Lisa Effect ซึ่งต้องบอกว่าการที่น้องลิซ่าเนี่ยเป็น เหมือนกับเป็น brand ambassador ให้กับประเทศไทย เราก็คิดว่าในโลกของปัจจุบันเนี่ย digital world เนี่ยนะคะ พวกเราอยู่ในโลกใบ
ว่าที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับการท่องเที่ยวไทยแน่นอนนะครับ จะต้องถามFriends of Amazing Thailand นิดนึงนะครับเพราะว่าไหนๆขึ้นมาแล้ว ถ้าอยากจะให้แบบว่าเชิญชวนแฟน เอาละฮะใครอยาก
บอกเลยคือจริงๆผมว่าประเทศไทยไม่ได้มีของดีแค่เรื่องอาหาร เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่ว่ามันเป็น vibe มันเป็นวัฒนธรรมของเราที่มีเอกลักษณ์มากๆแล้วก็ไม่เหมือนที่ใดในโลกแน่นอนครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาสัมผัสวัฒนธรรมแบบนี้ที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ
มาที่คุณบลู
ค่ะแล้ววันนี้ที่เมื่อกี้พี่บอกว่านอกจากน้องลิซ่าเนี่ยมีแฟนคลับมากอยู่แล้วนะคะเซอร์ไพรส์ที่เมื่อกี้พี่บอกเลยว่า TVC เนี่ยเรามีน้องวินนะคะน้องบลูแล้วก็น้องกราฟซึ่งน้องทั้ง3คนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่มีฐานแฟนคลับมากเช่นเดียวกันน้องทั้ง3คนก็คือความภาคภูมิใจของประเทศไทย
ค่ะ สวยงามมากนะฮะ ใครลงโซเชียลมีเดียนะฮะ ทุกคำศัพท์ในภาษาไทยในพจนานุกรมของเราที่ปังๆ ดึงออกมาใช้ในวันนี้ให้หมดเลยนะฮะ
ได้ รับโอกาสนี้ให้มาเป็น Amazing Thailand Ambassador รู้สึกดีใจขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติ มากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะ ใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอ Amazing Thailand ในมุมมองใหม่ๆ ร่วมกับททท <laughs> เพื่อที่จะได้สนับสนุน <laughs> ในการท่องเที่ยวประเทศไทยให้มันไปไกลยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ซึ่ง อ่ะ เอาละค่ะ น้องขา
Please give a round of applause for
ก็ รู้สึกก่อนอื่นรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาในฐานะ Friend of Thailand นะครับก็ ดีใจมากๆครับก็อย่างที่พี่ลิซ่าบอกเลยคือจริงๆผมว่าประเทศไทยไม่ได้มีของดีแค่เรื่องอาหารเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่ว่ามันเป็น vibe มันเป็นวัฒนธรรมของเราที่มีเอกลักษณ์มากๆแล้วก็ไม่เหมือนที่ใดในโลกแน่นอนครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาสัมผัสวัฒนธรรมแบบนี้ที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ
ด้วยการใช้เสน่ห์ของเมืองไทยเป็นตัวล่อ
ใช่แต่ละคนมีอะไร
แค่นี้เลยแต่ละท่านจะบอกว่าอะไรเริ่มจากคุณวินก่อนได้ไหมคะ
โอ้โฮครับ ก็ รู้สึกก่อนอื่นรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาในฐานะ Friend of Thailand นะครับก็ ดีใจมากๆครับก็อย่างที่พี่ลิซ่าบอกเลยคือจริงๆผมว่าประเทศไทยไม่ได้มีของดีแค่เรื่องอาหารเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่ว่ามันเป็น vibe มันเป็นวัฒนธรรมของเราที่มีเอกลักษณ์มากๆแล้วก็ไม่เหมือนที่ใดในโลกแน่นอนครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาสัมผัสวัฒนธรรมแบบนี้ที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ
มาที่คุณบลูบ้างนะคะ
ครับผม ก็สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าประเทศไทยของเราอะคือเด่นเรื่องอาหารมากๆเพราะว่าเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ด้านการเกษตรก็เลยรู้สึกว่าการอาหารของเราเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็มีเอกลักษณ์มากเลยในแต่ละภูมิภาคครับก็เริ่มตั้งแต่อาหารไทยแบบพื้นบ้านดั้งเดิมเลยอาหารไทยสมัยใหม่อาหารฟิวชั่นหรือว่าเป็นร้านแบบมิชลิน
อืม
หรือว่าสตรีทฟู้ดที่แบบอร่อยแล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆก็รู้สึกว่าที่สำคัญเนี่ยคือไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเวลาไหนใช่ไหมครับก็สามารถหาอะไรกินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ผมว่านี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยที่หาไม่ได้จากที่อื่นแล้วครับผม
เรื่องจริงจบที่คุณกราฟกันหน่อยค่ะ
ครับผมตะกี้มาเรื่องอาหารแล้วใช่ไหมครับผมเอาเป็น เรื่องของธรรมชาติละกัน
อ่า
เพราะว่าเอาจริงๆธรรมชาติในประเทศไทยเนี่ยมีหลากหลายที่ที่ค่อนข้างสวยมากๆและนอกจากสวยยังไม่พอยังได้รับการดูแลบำรุงให้อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลากหลายประเทศเนี่ยเขาปักหมุดที่นี่เป็น destination ที่อยากจะได้มาเดินทางได้มาพักผ่อนได้มาชาร์จแบตที่ประเทศไทยด้วยครับผมเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Friends of Amazing Thailand ทั้ง 3 ท่านนะฮะ This year, all three of them will lead us on new journeys, discovering wonderful experiences and, of course, unforgettable feelings across destinations throughout the country. และมาถึงช่วงสำคัญของงาน